TikTok 3ข่าว Kanmuang ข่าวแรกของวันนี้นะคะ สุราก้าวหน้าพ่ายแค่ 2 แต้ม สสรัฐกู่เข้ามาโหวต สภาโหวตหุน2คว่ำนะคะ พรบสุราก้าวหน้า การโหวตครั้งแรกนะคะ ชนะไปด้วยคะแนนเสียง 177 ต่อ 173 แต่ในวาระที่ 2 ในครั้งนี้ค่ะ พรบสุราก้าวหน้าของพรรคก้าวไกลพ่ายแพ้ไปเพียง 2 แต้มเท่านั้น ด้วยคะแนน 196 ถึง 194 เสียง ข่าวที่ 2 ค่ะ เค้นเส้นทางการเงินอดีตรัฐมนตรีโยงบ่อนทุนจีน บิ๊กโจ๊กเข้าแฉกลางทำเนียบเลยนะคะ มีข้อมูลเชื่อมโยงนักลงทุนจีนกับอดีตรัฐมนตรี ที่เข้ามาเปิดบ่อนศูนย์เหรียญและสถานบริการเกี่ยวกับยาเสพติด ข่าวสุดท้ายของวันนี้ค่ะ อนุทินซัดประชาธิปัตย์รับงานใครดึงกัญชาเป็นยาเสพติด อนุทินค่ะได้ซัดประชาธิปัตย์นะคะว่าไม่มีมารยาททาง Kanmuang ค่ะ มีมติวิปแต่ไม่ใช้มติ ต่อไปคงต้องนั่งลุ้นคะแนนกันเองค่ะ